เขาย่างจานต่อจานด้วยก็เลย
มีย่างจานด้วยเหรอมีย่างจานด้วยเหรอเอาจานไปย่างจานต่อจานเลย
มีรอยไหม้มีรอยไหม้หรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าพี่จะเล่นหนูก็เล่นด้วย
ครับผมไม่ใช่หมูแดดเดียวแข็งๆอ่ะอันนี้จะเป็นแบบ
เต้นทำไมโอ๊ย <laughs> น้องจิ้มพี่พอ
อร่อยแทงเพื่อนอร่อยแทงเพื่อนอ่ะ เราเพื่อนแย่ง โอ้โห
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บน้ำกันมาแซ่บน้ำกัน
นี่ ได้อยู่นะผู้สาวชวนขนาดนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมากินกันแล้วนี่คือเมนูเซตแรกเท่านั้นของที่ร้านอีสานพารวยนะครับที่ตลาดพารวย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ลาดกระบังนั่นเองขอนี้ก่อนเลยได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
มันต้องถึงมันต้องถึง
เพราะว่าเฮ้ยโอ้ มันดูแบบนัวมาก
น่ากินมาก
กลืนน้ำลายไป3 รอบ
อ๋อพี่น้องมันเป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บ
ปลาร้าดีมากพี่ไก่ปลาร้าอร่อยมาก
ขอฝั่งของตำไทยกันบ้าง
อร่อยมากปลาร้าดีมาก
สีมันดูแบบน่ากินมากคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ดูปู
ดูดปูม้ากันได้เลยนะครับ
ชิ้นใหญ่ๆ
จะแบบปูม้าสดปูม้าสุกได้หมด
ว้าว
มาเป็นแบบตัวสดๆเลยอ่ะ
ปูเนี่ยขออนุญาตใช้มือนะคะ
ได้เลย
เพื่อความแบบนัว
สะดวกเนาะในการกินปู ตำไทยรสชาติดีไหม
นี่
ลองสิ
มือไวแล้วนะ
มือไวมาก
รสชาติแบบต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะอันนี้มีความแบบ fresh สดชื่นแต่ว่าก็ยังมีความแซ่บอยู่
มะนาวแท้แบบ
แซ่บแบบสดชื่นแบบนี้
ยำอันนี้เป็นยำรวมนะครับก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกมีปูมีหอยเขาจะใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเลยอ่ะมันน่าจะหอมมากนะ
แล้วน่าจะแซ่บด้วยโหน่ากินมากเลยอ่ะ
ที่นี่บอกเลยว่าวัตถุดิบดี
สดมาก
ยำก็ดี
ขอลองอันนี้ได้ไหมคะ
ตัดเผ็ดนิดนึงตัดเผ็ด
สิ่งนี้หมูแดดปลาร้าไม่เคยกินมาก่อน
นี่เป็นเมนูลับของที่ร้านนะ
อ๋อเหรอแต่ว่าถ้าคนตามมากินก็สั่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับนี่คือเป็นเมนูลับนะครับเฉพาะ
อุ้ย
Amarin Tivi เลยนะครับหมูแดดปลาร้าถ้าแบบใครที่มาแล้วบอกว่าอยากกินแบบเมนูเหมือนชีพจรลงพุงสั่งได้เลยแล้วเขาก็จะทำให้แบบนี้
อืม
อร่อยมากอะหมักข้าวเนื้อนุ่มๆเค็มๆนัวๆมีกลิ่นหอมใบมะกรูด
อืม น้ำจิ้มก็ดีด้วยค่ะ
ใช่แจ่วเขาแซ่บมากนะครับเอาข้าวเหนียวจิ้มแจ่วก็คือดีงามเลยแจ่วแซ่บมากครับ
พอมันเป็นแบบแดดกับปลาร้ามันมีความเค็มที่มันนัวขึ้นด้วยนิดนึง
ไม่ใช่หมูแดดเดียวแข็งๆอ่ะอันนี้จะเป็นแบบ
เต้นทำไมโอ๊ย <laughs> น้องจิ้มพี่พอ
อร่อยแทงเพื่อนอร่อยแทงเพื่อนอ่ะ เราเพื่อนแย่งอยากให้ดูคอหมูย่างดูสีการย่างของที่นี่นะครับคือย่างมาจนข้างนอกมีเสียงแบบ
มีเสียงยังไงคะ
คือเห็นก็รู้เลยว่าเสียงมันแบบออกมาตอนย่างแบบมันหอมๆอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้ม
นี่
มันอะมันหอมมาก
พอใส่มันเข้ามาด้วยมันยิ่งเพิ่มความหอมให้กับคอหมูย่างนะคะ
แล้วหมักมาอร่อยพอย่างเตาถ่านมันจะมีความแบบกลิ่นมันจะเข้าไปในตัวเนื้อเลยอ่ะ
เขาย่างจานต่อจานด้วยก็เลย
คือย่างจานด้วยเหรอคือย่างจานด้วยเหรอเอาจานไปย่างจานต่อจานเลย
มีรอยไหม้มีรอยไหม้หรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าพี่จะเล่นหนูก็เล่นด้วย <laughs> อุ้ยอันนี้คืออะไรคะ
ครับผม อุ้ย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  อันนี้คือเป็ดย่างเหรอพี่ไก่อันนี้คือย่างสดๆแล้วก็มาเสิร์ฟเลยนะดูดิ
เป็ด มาเป็นตัวเลย
ดูฉ่ำมากคุณผู้ชม
ฮ่าโอ้ยเนื้อมันแบบ
จิ้มแจ่ว หนังดีมากคุณผู้ชมย่างจนหนังกรอบนะครับแล้วเนื้อฉ่ำๆ
เนื้อเป็ดชุ่มมาก
เนื้อนุ่มเนื้อฉ่ำเนื้อไม่แห้งเนื้อไม่มีกลิ่นสาบ
หอมมากด้วยค่ะต้องสั่งนะเป็ดย่างต่อกันที่เนื้อแดดเดียวแล้วกันค่ะดูแบบว่า
ดูดีมาก
ดูดีมาก
ไอ้
ว้าว สุดยอดมีความเค็มนิดเดียวแต่ว่าเน้นไปที่ความหอมมากกว่า
จุ่มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม
<laughs>
หอมใบมะกรูดนุ่มๆไม่แข็ง มีมันแทรกเล็กๆหอมอยู่แล้วอะ
ตรงมันของเนื้อมันหอมมาก
โอ้ดี
แน่นหนึบ
ขอกินต้มๆบ้างต้มใบมะขามนะครับอันนี้เป็นปลาช่อน
ปลาช่อนใบมะขามอ่อนค่ะ
โหดูเนื้อปลาช่อนดิคือเมนูต้มๆอีสานแบบอื่นเขาก็มีนะครับแต่ว่าแบบใครที่อยากลองแบบเมนูที่ร้านอื่นไม่ค่อยมีนะคนเอาปลามาต้มกับใบมะขามอ่อนเนี่ย
มะขาม พี่ปอค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เลือกเอง พี่เห็นไข่มัน
แล้วไม่บอกไข่ด้วยนะเมื่อกี้ว่าเห็นอะไร
นี่เลยของดีของเด็ดพุงไข่ปลาช่อนอยู่ตรงนี้เลย เพราะหนึ่งตัวจะมีแค่หนึ่งพวงเท่านั้น
คุณผู้ชมดูสิคะ
แล้วคุณดูเนื้อปลาช่อนเขาอะคืออย่างกับปลาหิมะอะฟ
โอ้เนื้อมันดูแบบเด้งมากนี่
ูอะไรขนาดนั้นอะ สดทีนี่แบบ คือมันมีทั้งรสชาติความแบบเปรี้ยวเค็มเนาะ
แล้วมันเป็นความเปรี้ยวจากใบมะขามอ่อนด้วย
หอมพริก เดี๋ยวฉันจะให้ดูพุงไข่โอ้โหคำไหนคำนั้นไปเลย มันไม่คาวแล้วไปเจอกับต้มมะขามที่มีความเปรี้ยวๆเค็มๆมีหอมกลิ่นพริกแห้งเนี่ย
มันเป็นความเปรี้ยวนำมาก่อนนะคะแล้วก็หอมแล้วหลังจากนั้นก็จะมีความแบบเผ็ดแซ่บไปเผ็ดร้อน สมกับเป็นต้มแซ่บ
อย่างหนึ่งก็คือเนื้อย่างนะฮะ
เนี่ย
ติดมันนิดๆจิ้มแจ่วหน่อยๆอร่อยแน่ ย่างหอมมาก
ที่นี่เขาย่างดีมากเลยทุกอย่างเลยค่ะ
อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องขับมาเอามากินเนื้อย่างที่นี่อะโอ้โหไข่มันแบบหอมมากเลยอะ
โอเค ถ้าพี่ปอพูดอย่างนั้นแล้วก็
มันหอมอะไรขนาดนั้นอะเนาะมันหอมมากเลยเนาะ
หอมมากเรายิ่งเคี้ยวยิ่งหอมด้วย
อืม อร่อยปวดหัว
มาแล้วต้องสั่งให้หมดเลย <laughs> เลือกไม่ได้แล้ว
ให้หมดเลยใครที่รักอาหารอีสานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมนูแนวปลาร้าปลาร้าที่นัวสุดๆ
อืม
แล้วก็
ใช่ค่ะ
มั่นใจได้เพราะเขาต้มสุกปรุงสุกสะอาดทุกวันแน่นอนนะครับผมรวมถึงวัตถุดิบทะเลต่างๆ
ใช่แล้ว อืม
สายยำทะเลตำทะเล
ใช่
วัตถุดิบสดสะอาดมากนะครับผมแล้วก็เมนูอื่นๆ ย่างนี่ขึ้นชื่อด้วย
ดีมาก
เอาจริงๆขึ้นชื่อทุกอย่างที่เป็นอีสาน เพราะว่าเตาย่างอยู่หน้าร้านตรงนี้เลยย่างกันให้เห็นสดๆ
ไปยืนดูได้
ตามมากินกันได้ครับผมแถวลาดกระบังชื่อร้านอีสานพารวย